อันนี้นะครับ อันนี้เป็นพระ หลวงปู่หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเนาะ ออกวัดโพธิ์ โคราชนี่ครับ รุ่นสุดท้ายของเพิ่น แต่นี่ก็แต่ว่าแท้บ่แท้เนี่ยบ่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็ เรียนผมก็มักส่วนตัว ผมเคยมีพระ ชุดนี้ที่สวยๆกว่านี้มีเป็นเนื้อเงินกับ เนื้อตะกั่วนะหลายกว่านี้ครับแต่อันนี้ผมก็ได้มาจากบ้านบ้านหลัง นี่หลังเดียวนี่แหละครับ ตัวแท้บ่แท้ก็พิจารณาเอาผมก็สายมั่วคือกันครับแต่ผมก็อยากเอามาให้ พี่น้องเบิ่งซื่อๆมันจะมีสามแบบเลยครับ มีทั้งอ่า ก้นอุดผง แล้วก็แต้มสีครับ แต้มสีแล้วก็ อ่าอุดประหลอดนะครับเนาะ พระสิเป็นแบบทรงออกเป็นตะกั่วมีมีพายสีน้ำเงินครับ เพราะว่าเพิ่นผสมเจ้าน้ำเงินเข้าไปน้ำ เนื้อมันออกจะเป็นแบบคาบจะเป็นแบบทอสีแบบสีกรมท่าไหมครับถ้าซองนะแต่ว่านี้ผมบ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ แล้วกงผลสิบ่ฮู้ว่าแท้บ่แท้แต่ว่าพิจารณาเอาเด้อครับ ผมบ่แม่นเซียนครับ ผมเซียนครับ เก็บตามมักครับเพราะว่าเป็นพระ บ้านผมครับบุรีรัมย์เนาะ ผมอยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพลนะครับเนาะ นี่ครับ แค่นี้ประมาณนี้ครับ